จำชื่อของนาตาลีอาบอบนวดได้ไหมคะเป็นข่าวใหญ่เมื่อปี 2559 หลังจากที่กำลังเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานเนี่ยสนธิกำลังกันเข้าไปเพื่อไปตรวจเพราะมันมีข่าวว่าเอาเด็กอายุไม่ถึง 18 ปีมาค้าประเวณี เวลาต่อมาหลังจากนั้นก็ทยอยดำเนินคดีกับลูกน้องก่อนแล้วล่าสุดเนี่ยเมื่อไม่นานมานี้ก็ได้ตัวเจ้าของไปแล้วนะคะโกลักก็ดำเนินคดีกันไป แต่นอกเหนือจากเจ้าของและลูกน้องเนี่ยวันนั้นถ้าท่านผู้ชมจำกันได้ไปเจอโพยในการจ่ายส่วยอะค่ะ25 รายชื่อว่าแต่ละวันแต่ละเดือนทางอาบอบนวดนาตารีเขาต้องจ่ายส่วยให้ใครบ้าง
อ๋อจำได้
คือฮามากๆนี
ใช่นี่ไงนี่ไงนี่ไง่ โพย
โพยยาวเหยียดเลยใครบ้างใครบ้างท่านผู้ชมดูอะไรมั่งอะ ตูนอาจจะอ่านไม่ได้นะคะแต่เนี่ยดูเอานี่ค่ะมีใครบ้างคะ
รองนั้นรองนี้เห็นไหมเห็นไหม
สืบห้วยขวางใครไม่รู้นะคะ191ใครไม่รู้ตม.กทม.
191 เออ
ใครก็ไม่รู้เหมือนกันท่านผู้ชมคะ วันนี้ทำไมต้องย้อนกลับมาเล่าให้ฟัง ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางพิพากษาลงโทษเจ้าหน้าที่ที่รับส่วยแล้วนะคะเป็นดาบตำรวจสอเสือค่ะ1คนเท่านั้น และดาบตำรวจสอเสือคนนี้โดนลงโทษจำคุก325 ปีจากการรับเงิน65 ครั้ง โดยในรายงานนะคะบอกว่าการรับเงิน65 ครั้งเนี่ยรวมเป็นเงินทั้งสิ้น 641,000 บาทที่ดาบตำรวจสอเสือคนนี้รับมาแลกเปลี่ยนกับการไม่ตรวจค้นไม่จับกุมไม่ดำเนินคดีนาตาลีอาบอบนวด ศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่าการกระทำของดาบตำรวจคนนี้เป็นความผิดหลายกรรมต่างกันนะคะก็ลงโทษทุกกรรมเป็นกระทงความผิดไปตามประมวลกฎหมายอาญาฐานเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับหรือยอมจะรับทรัพย์สินและฐานเป็นเจ้าพนักงานของรัฐใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบให้เกิดความเสียหายต่อผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต ให้ลงโทษจำคุกจำเลยคือดาบตำรวจคนนี้กระทงละ5ปีค่ะ65กระทงเพราะว่าไปรับเงินมา65ครั้ง รวมเป็นโทษจำคุก325 ปีแต่อย่างที่ท่านผู้ชมทราบนะคะว่าตามกฎหมายเนี่ยเขาก็จะกำหนดโทษนะคะว่าโทษแบบไหนลงโทษได้ไม่เกินเท่าไหร่ที่สุดแล้วจาก325 ปีก็ลงโทษจำคุกได้50 ปี แล้วอัยการกับคณะกรรมการปปท.มีมติเห็นชอบในคำพิพากษาไม่อุทธรณ์ต่อนะคะไม่อุทธรณ์ต่อ ท่านผู้ชมคงถามว่าโพยเมื่อกี้ที่ตูนเอามาให้ดู มีใครบ้างนะคะพี่ไก่หลายชื่อหลายหน่วยงานใช่ไหม อ้าวทำไมตอนพิพากษาทำไมกลายเป็นดาบตำรวจคนเดียวแล้วเป็นดาบเฉยๆด้วยนะ
ครับ
คนเดียวเลยนะ ท่านผู้ชมคะย้อนกลับไปในปี 2559 ที่มีการบุกจับอะค่ะมีท่านหนึ่งที่ไปด้วยนะคะคุณรณสิทธิ์พฤกษยาชีวะประธานมูลนิธิรณสิทธิ์ท่านบอกเลยว่าไม่น่าเชื่อเนาะว่ามันจะเป็นการกระทำของตำรวจชั้นผู้น้อยรับส่วยเพียงลำพัง เชื่อว่าต้องถูกสั่งการมาจากตำรวจระดับสูง และแม้ว่าวันนั้นมีโพยโอ้โหชัดเจนเลยให้ใครมั่งให้เท่าไหร่ แต่ทำไมไม่มีการลงโทษคุณรณสิทธิ์บอกว่าเชื่อว่าหลักฐานไม่เพียงพอค่ะ
เราเห็นรายชื่อในบัญชี มันไม่สามารถที่จะเป็นพยานหลักฐานที่บ่งชี้หรือชี้ชัดเจนได้ว่าเขามีส่วนร่วมในการกระทำความผิด เพราะว่าท่านเหล่านี้อาจจะถูกแอบอ้างชื่อก็ได้ พยานหลักฐานที่มันเป็นพยานหลักฐานสำคัญในการดำเนินคดีได้จริงๆเนี่ยคือเราจะต้องมีพยานหลักฐานในการโอนเงิน อีกอย่างหนึ่งก็คืออาจจะได้ภาพจากกล้องวงจรปิด แต่ยังไงก็ตามครับ ส่วนตัวของผมเนี่ยเราน่าเห็นใจตำรวจชั้นผู้น้อยมาก เพราะว่าตำรวจชั้นผู้น้อยเนี่ยจะต้องมีคำสั่งมาให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ เขาถึงจะกล้าทำผมไม่เชื่อว่าจะเป็นการกระทำของตำรวจชั้นผู้น้อยเพียงอย่างเดียว
นั่นนะคะทีมงานเอาโพยขึ้นมาอีกทีก็ได้นะคะคุณรณสิทธิ์บอกว่าอะไรนะคะเห็นใจตำรวจชั้นผู้น้อย
อืม
ดาบตำรวจท่านผู้ชมเชื่อไหมคะว่าการรับส่วยสมมตินะมันใหญ่ใช่ไหม
ครับ
อยู่รัชดารับส่วยนี่ดาบตำรวจคนเดียวเลยเหรอ
นั่นสิ
65 ครั้ง นี่ค่ะนี่ในรายชื่อนี่25
เออ
รายชื่อเอางี้ดีกว่า แต่ใน25รายชื่อก็มีทั้งบุคคลทั้งชื่อหน่วยงานนะคะก็ใครบ้างไม่รู้เหมือนกัน
อืม
จ่ายตั้งแต่ 5,000 ถึง 80,000 เนี่ยค่ะรวมเป็นเงินที่ต้องจ่ายต่อเดือนนะพี่ไก่
ครับ
เดือนละ 600,000 นะ
อืม
เนี่ย
อืม
แต่เมื่อกี้ในคำพิพากษาบอกว่าดาบตำรวจสอเสือรับ65 ครั้งยังรวมกันแค่ 600,000 เองนะ
ครับ
เนี่ยค่ะ